สวัสดีครับพี่น้องครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วนะครับมื้อนี้อยู่ในรายการบ่าวครูพาเลาะครับ มื้อนี้บ่าวครูพามาเลาะกิจกรรมของโรงเรียนครับ โรงเรียนอนุบาลวัดศรีเจริญนะครับมื้อนี้ได้อ่าตกลงอ่าทำการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนนะครับ ตอนนี้นะครับทางโรงเรียนนะครับกำลังตั้งขบวนอยู่หน้าวัดโพธารามนะครับ แล้วก็จะเดิน อ่าขบวนเข้าไปสู่โรงเรียนอนุบาลวัดศรีเจริญนะครับ เพื่ออ่าเป็นการประกาศบอกข่าวให้พี่ๆน้องๆนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาได้ไอ้เข้ามาให้กำลังใจลูกหลานนะครับสำหรับการแข่งขันกีฬานะครับอ่าตลอดอาทิตย์นี้นะครับ ทางโรงเรียนก็ได้จัดมาตั้งแต่วันจันทร์นะครับมื้อนี้เป็นมื้อตัดสินนะครับในกีฬาประเภทต่างๆนะครับอ่าจั่งใดก็แล้วแต่นะครับ กิจกรรมมื้อนี้นะครับบ่าวครูก็จะเก็บภาพในมุมต่างๆนะครับในอ่ากีฬาต่างๆนะครับ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ไกลนะครับบ่ได้เข้ามาร่วมได้เบิ่งนะครับ สามารถติดตามช่อง YouTube ของบ่าวครูได้นะครับ ชื่อช่องว่า ช่อง บ่าวครูบ้านทุ่ง Channel นะครับก็เป็นได้หลายคลิปครับ เกี่ยวกับโรงเรียนแหน่ เกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยวแหน่นะครับ แล้วก็เรื่องส่วนตัวก็มีพร้อมนะครับ บ่าวครูบ่เจาะจงในการเฮ็ดคลิปอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับบ่าวครูเฮ็ดคลิปแบบทั่วไปนะครับ สามารถเบิ่งได้หลายๆแนวนะครับ ตอนนี้กำลังตั้งขบวนอยู่หน้าวัดโพธารามครับ เตรียมตัว นะครับ เตรียมความพร้อมนะครับ รอนักเรียนมาจากอ่าสายบ้านต่างๆนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่นะครับ นักเรียนในโรงเรียนนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากต่างหมู่บ้านนะครับ มากับรถรับส่งนะครับ ไปบ้านบางบ้านก็ไกลแน่ไกลแน่นะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ อากาศก็จะเย็นๆแน่นะครับ นักเรียนก็ ถอนแขนเข้าไปในเสื้อนะครับ เพื่อความอบอุ่น นะครับ ตอนนี้นะครับกำลังตั้งขบวนนะครับ เริ่มออกแล้วครับขบวนพาเหรด เริ่ม จะ เคลื่อนตัวนะครับ เดินทางเข้าสู่โรงเรียนอนุบาลวัดศรีเจริญนะครับ เป็นจั่งใดครับ งามบ่ดรัมเมเยอร์โรงเรียนนะครับ ลูกสาวครูขิงนะครับนี่นักเรียนชั้นป หก ครับ ย่างเลยครูย่างเลย ปีนี้ก็ได้ ร่วมกับนะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดศรีเจริญนะครับได้ส่งนักกีฬาตัวน้อยๆเข้าร่วมกิจกรรมครับ เป็นตาฮักบ่ครับใส่ชุดสีชมพู ต่อจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับก็เป็นทัพนักกีฬาสีฟ้าครับ ตอนนี้นะครับขบวนพาเหรดได้นำ นักกีฬาเข้าสู่ภายในบริเวณโรงเรียนนะครับภายในบริเวณสนามกีฬาโรงเรียนอนุบาลวัดศรีเจริญนะครับ
เป็นการออกแบบสเต็ปการเต้นนะคะใส่เสียงดนตรีนะคะ ไม่ใช่เสียงกลองนะคะ
ตอนนี้ก็กำลัง โชว์ดรัมเมเยอร์อยู่นะครับ
อ่าจะแหวกแนวไปหน่อยนะคะผู้ปกครองทุกท่านนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักกีฬาสีชมพูด้วย
เพื่อรอประธานในพิธีกำลังเดินทางมาครับ ภาพบางภาพกิจกรรมบางกิจกรรมนะครับ
โอ้วันนี้ผู้ปกครองมาเยอะ
บ่าวครูก็บ่สามารถที่จะเก็บมาได้นะครับเพราะว่าปีนี้ได้ รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับในช่วงใดที่บ่าวครูจับไมค์เป็นพิธีกรช่วงนั้นก็จะบ่ได้ได้ถ่ายรูปถ่ายคลิปนะครับ
วันนี้มีข่าวดีนะคะ รู้สึกว่าสีเขียวนะคะ จะจ้างขบวนรถแห่มาด้วยอีกคันนะคะปะทะกับตึงเลยนะคะ วันนี้ อ่า น่าจะเป็นรถแห่อีกคันนะคะ อลังการมากนะคะสำหรับโรงเรียนอนุบาลวัดศรีเจริญในปีนี้นะคะ อ่า
กับข้าวกับปลาไม่สนใจ ลูกเมียอดตายช่างหัวมัน ดื่ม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 สุราสุราเป็นยาวิเศษดื่มแล้วเรื่องเอดวิริเดชา ดื่มกันสามเวลาตะละลาห้าไหห้าไหห้า
ห่วย ว้ายเพลงหยังละแบบนี้ก็คือจังว่ากีฬากีฬาเป็นยาวิเศษคือบอกว่าสุราสุราเป็นยาวิเศษเสียงแบบนี้คือเสียงอีเหยาวแท้น้อ
เออแม่นแม่นแม่นไผล่ะอีเหียนบ่
แม่นแม่นมึงอยู่ไสนี่เหยาว
โอ้ยกูก็นำเสียงมาแล้วได้ยินเขาเปิดเพลงว่าสุราสุราเป็นยาวิเศษ มักเด้อสุราแปลว่าเหล้านี่เว้ามาแล้วสมแขว
บ่มีดอกเขาจัดงานกีฬาต้านยาเสพติดเขายังสิมาถามหาสุราอีกอยู่บ่
โอ้ซุปเปอร์เนาะเอาใส่เสื้อสีเต็มทีบอยู่โตมักจักสีละเฮียน
เขามักสองสีพุ่นแล้ว
เธอคือหลายใจแท้ สีหยังแน่ล่ะ
มักสีแดงกับสีฟ้าอ้าวขอเสียงสีแดงนี่ค่ะ อ้าว ขอเสียงสีฟ้าด้วยค่ะ บ่มักจักสีละยาว
มักสีเดียวแล้ว
สีอะไรล่ะ
สีเขียวเอ้าขอเสียงสีเขียวหน่อยเร็ว โตมาก็ดีเลยเฮียนเดี๋ยวเราสิพาเต้นเปิดสนามเลย
ได้ได้ได้ตัวประกาศเด้อเฮาสิเป็นเอ็กโคให้เอง
โอเค โอเค ได้ได้ สวัสดีค่ะ
ค่ะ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 
สวัสดีค่ะ
ค่ะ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 
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
ท่าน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 
ในวันนี้
นี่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 
ท่านจะได้พบกับ
กับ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 
การแสดงเปิดสนาม
น้ำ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 
ที่ยิ่งใหญ่อลังการ
การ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 
พร้อมหรือยัง
ยัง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 
เอ้าบ้าหรือบ่
บ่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 
บ่บ้าก็บอกเพื่อนว่าบ่บ้า
บ้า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 
ไม่พอแล้ว
แล้ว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 
แม่นเฮานั่นบอกให้ตัวเศร้าเว้านำเฮาได้แล้ว
เอ้าสันบ่
เออ เดี๋ยวเฮาสิบอกเองหรอกเด้อ
เออ
เนี่ย ลำดับต่อจากนี้เป็นการแสดง ของทีมเชียร์โรงเรียนอนุบาลวัดศรีเจริญ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ ทีมนักแสดงด้วยค่ะ
สามารถที่จะเปิดทีวีที่บ้านท่านดูได้นะครับ อ่าเปิดช่องไหนก็ไม่เจอนะครับ เพราะว่าเราไม่มีการถ่ายทอด
ลง YouTube อยู่ครับ
โอ้ลง YouTube อยู่นะครับ ลง YouTube อยู่ อาจารย์คิงบอกว่าลง YouTube อยู่นะครับ
ช่องช่องบ่าวครูบ้านทุ่ง Channel
ช่องบ่าวครูบ้านทุ่ง Channel นะครับ เปิดส้มที่หลังก็ได้ครับ บันทึกไว้นะครับ การแข่งขันนี่นะครับ เราสามารถที่จะไปชมภายหลังก็ได้สำหรับผู้ปกครองที่พลาดการแข่งพลาดการมาชมที่สนามจริงในวันนี้นะครับ เอานักกีฬาทั้งสองสีนะครับ สีเขียวดูหุ่นแล้วไม่ได้เปรียบเสียเสียเปรียบนะครับ เลือกแดนเรียบร้อยแล้ว นะครับ ผู้ตัดสินจะอยู่ข้างสนามเขาเรียกว่ากีฬาภายในนะครับเจ็ดคน หรือเรียกอีกหนึ่งว่าเหมือนกับกีฬาฟุตซอลนะครับ สีแดงจะเป็นฝ่ายได้ เช็คความพร้อมก่อนนะครับ ผู้รักษาประตู เสื้อผู้รักษาประตูมีเสือเปลี่ยนบ่มันสิหลงกันในผู้ตัดสินว่า นะครับ หมายถึงว่าถามมูซอยนี่เอามือเคลียร์น้ำกันก็ได้นะ ได้ทั้งสองสีสามารถที่จะส่งเสียงเชียร์ได้ ตามใจชอบตามสบายนะครับ เอาที่สบายใจเลย <laughs> อ้าวผู้รักษาประตูพระท่านได้เสืออยู่ เนื่องจากว่าคู่นี้นะครับ เป็นมวยถูกคู่ สังเกตที่รูปร่างนะครับ ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเนี่ยครับคืออนาคตของของของชาติ อนาคตของประเทศของเราไม่แน่ครับไออนาคตก็จะเป็นนักกีฬาประจำจังหวัด เป็นนักกีฬาประจำเขาเรียกว่าชาติไทยก็ว่าได้ เขากำลังหาช้างเผือกอยู่นะครับ ตรงนี้ความใฝ่ฝัน ปัจจุบันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือว่าภาคเอกชนนั้นได้ส่งเสริมกีฬานะครับ ให้อยู่คู่กับชุมชนของเราเสียงนกหวีดนะครับเช็ค เกี่ยวออกมาแล้วสีแดง เกี่ยวเบาๆให้เพื่อนวิ่งตามมาสีเขียวบอกว่ามันสิบออกว่าลูกนี่ว่าทันเลยโบแลนน้ำ <laughs> ออกจริงๆเป็นเป็นลูกทุ่มนะครับ ลูกทุ่มครับถ้าออกข้างจะเป็นลูกทุ่มถ้าออกหลังจะเป็นลูกเตะคอนเนอร์ภาษาเพื่อนบ้านเขาว่าเตะแก่นะครับสีแดงหมอเพื่อนเขี่ยมาลูกนี้โดนสกัดจากสีเขียวออกหลังนะครับเป็นลูกเตะแก่ แก่บ่ เป็นลูกเตะแก่นะครับ เออสีเขียวสกัดออกอืม มองดูแล้วนะครับหน้าประตูมีสีแดงอยู่คนเดียวไม่รู้จะส่งให้ใครครับมองดูแล้วลูกนี้น่าจะเป็นลูกสูตรมาแล้วครับโดนสกัดสีเขียวได้ลูกอยู่ยังไม่ออกใช้ทักษะฟุตบอลโอ้โหเขี่ยลูกนี้ส่งให้เพื่อนมองดูแล้วแต่ว่าโดนสกัดมาในแดนของสีเขียวเข้ามือผู้รักษาประตูแบบชิวๆเตะโด่งมากลางสนาม ให้เพื่อนอย่ากันเล่นเบาๆยังไม่ผ่านผู้เล่นของสีแดงเปิดอ้วนเขี่ยให้เพื่อนโอ้ ตอนนี้ยังชุลมุนอยู่กลางสนามสีเขียวลูกนี้ลุกเข้าไปแล้วแต่ว่ายังไม่ผ่านผู้เล่นของสีแดงลูกนี้มาที่ข้างสนามหน้าผู้บรรยาย ลูกนี้ทุ่มไปแล้ว สังเกตลูกนี้เป็นลูกแฮนด์บอลนะครับลูกแฮนด์บอลแฮนด์ก็คือมือบอลโดนมือเขาเรียกว่าแฮนด์บอลนะครับ สีเขียวได้ตั้งเตะมองดูแล้วเตะใส่หมาอย่างเดียวเลยครับไม่มองดูเพื่อนเข้าไปแล้วโอ้โหหมาครับ ลูกนี้เขี่ยไปนิดเดียวครับลูกนี้เป็นลูกเตะกินเปล่าจากสีแดงมาสีเขียวนะครับแต่ว่าฝั่งของสีสังเกตดูมีตัวช่วยนะครับฝั่งของสีแดงก็ยังอยู่ในสนามอยู่นะครับสุนัขสองสีนะครับยังไม่ออกจากสนามตอนนี้บอลยังอยู่ เออไผ่เพื่อใจอะไรมันออกไง ลูกลุกเข้ามาแล้วโอ้ ออกด้านข้างไปนิดเดียวครับ สีเขียวได้ทุ่มไหมนี่ทักษะการทุ่มดูอย่างนี้ครับกระโดดสองขาแต่ลูกนี้อนุโลมครับโอ้โหยกเท้าสูงลูกนี้อันตรายอันตรายครับลูก ขอโทษขออภัยกันนะครับผิดนิดเบาหน่อยลูกอย่ายกเท้าสูงลูกลูกอันตรายลูกอันตรายลูกนี้สีเขียวโอ้โห ยิงตามน้ำครับเฉียดออกไปนิดเดียวครับสามวากับห้าคืบ เป็นลูกเตะกินเปล่าของสีแดงครับตั้งอยู่หน้าประตูเตะบัตรจงมายังไม่ผ่านสีเขียวแต่ว่าลูกกระดอนไปเข้าตาของสีแดงเตะมาสีแดงได้ลูกได้มาแล้วส่งมาลูกเด็กอยู่กลางสนามลูกนี้มาที่ผู้บรรยายนะครับไม่ได้ช่วยใครนะครับถือว่าเก็บบอลไม่ได้ ลูกนี้สีเขียวจะได้ทุ่มดูทักษะการทุ่มครับทุ่มต้องแบบนี้ครับโอ้โห ลูกนี้ไม่เป็นไรครับเขาเรียกว่า ball to hand ครับไม่ฟาวนะครับถ้า hand to ball นะฟาวนะครับลูกไม่ได้ตั้งใจเนี่ยนะครับผู้ตัดสินต้องอยู่ในดุลพินิจ แดงได้ทุ่มมองดูเพื่อนครับทุ่มเข้ามาจะให้เพื่อนแต่ว่าโดนสีเขียวเกี่ยวเอาไว้สีเขียวเกี่ยวได้ไหมส่งมาลูกนี้หลุดหลุดไม่หลุดหลุดไม่หลุดหลุดหลุด สังเกตที่หลุดไม่ใช่อย่างอื่นไม่กัดไม่ไม่รองเท้าก็กางเกงไปแล้ว ลูกนี้โอ้โห ออกหลังไปครับเป็นลูกเตะมุมของ สีเขียวนะครับผู้รักษาประตูสีแดงมีแต่อู้ไปเตะอย่างเดียวได้น่ะ สีเขียวนะครับวิ่งมาแล้วบรรจงตั้งผู้ตัดสินตั้งให้แล้ว ลูกนี้โยนจะใช้สูตรไหน จะใช้สูตรไหนโยนมาแล้วลูกนี้โอ้โหกึ่งยิงกึ่งผ่านแต่ว่าลูกโดนสกัดจากสีแดงมา สีเขียวตามไปเก็บได้ไหมได้ ได้ไหมได้ไม่ได้ครับเข้ามาที่เกือบ สีแดงยังตามไปเก็บลูกไว้สีเขียวตามไปเกี่ยวมาได้ส่งไปให้ลูก หวนลูกนี้วืดนะครับไม่โดนบอลแต่ว่ายังอยู่ในแดนของสีแดงอยู่ยังอยู่ในแดนของมาในแดนของสีเขียวเกี่ยวลูกนี้ไม่ติดส่งเข้ามากลางสนามหวดไปเลยนะครับกองกันอ้วกยวก เอาโดนสีเขียวขโมยขโมยโจรโจรมีในสนามมีขโมยแต่ว่ายังอยู่ลูกยังอยู่ในการครองบอลของสีแดงเตะขึ้นไปลูกนี้โอ้โหสีเขียวยืนเยื้องกันนกซองอยู่ลูกนี้เป็นไงครับ ยัง ยังกับพูดไปที่โอ้โห สีเขียวฉลาดใจครับปล่อยของยิ่งลงโลกครับสีแดง โอ้ไม่มีเบอร์ครับไม่มีเบอร์โอ้คู่คิงส่งซื้อเนี่ยส่งดำๆนี่นะเอออัดฉีดหนึ่งร้อยบาทนะครับมาแล้วคู่คิงโอ้กระเป๋าห่อนนะเนาะ ไม่เป็นไรครับยังมีเวลา ลูกกลมๆมีลมข้างไหนลูกนี้ส่องไกลทันที ไม่ผ่านสีแดงไม่ผ่านสีแดงสีแดงสีเขียวมามาโอ้โห หวังจะดูเตะเข้ามาลูกนี้ โดนผู้เล่นของสีแดงแต่ว่าสีเขียวยังได้อยู่ แย่งกันคุกติกอยู่หน้าประตูโอ้โห ยิงแล้วไม่โดนบอลหาบอลไม่เจอ เอาละครับลูกออกข้างสีเขียวจะได้ทุ่ม มองดูเพื่อนครับใช้สูตรไหน สูตรไหนโยนเข้ามาลูกนี้สีเขียวโอ้ยืนสอนกันอยู่สองตัวเขาเรียกว่านักฟุตบอลเขาเรียกเป็นตัวเป็นตัวอยู่แล้วเจ้าไปยิงลูกนี้ตีเสมอตีเสมอว่าแล้วความพยายามอยู่ที่ไหนก็ อยู่ที่นั่นนะครับความพยายาม <laughs> ในที่สุดเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งครับ มาที่โอ้ย หมดเวลา สิบห้านาทีในครึ่งหลัง ในขณะที่เขายังไม่ชุดไม่เตะนี่อยากเคลื่อนตัวออกมานะครับเอาละครับตรงนี้โอ้โห ยิงนำไปก่อน ตอนนี้เอาอีหลี โอ้ ถึงแม้ว่าโดนมือผู้รักษาประตูแต่ว่าลูกเลยเส้นเข้าไป ยิงลูกนี้โอ้ โอ้โห ลูกที่สองยิงลูกนี้เหมือนกันครับโอ้โห ครับสีแดงคนที่สามยิงลูกนี้ เอาละครับคนที่สามของสีเขียวยิงออกยังเป็นยังไงไปครับ อ่ามาแล้วยิงเข้าไปเข้าโอ้ย ฟังก่อนเอายิงมานี่เอายิงเอายิงโอ้ย ครบแล้วยิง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 ไปเข้าสีแดงที่ลูกนี้ อ่าลูกต่อไป ถ้า ถ้าไม่เข้านี่แพ้เลยนะ ไม่เข้านี่แพ้เลย นักกีฬาครับสวัสดีสวัสดีนักกีฬาเดินสะบัดมือครับ เนี่ย กฎกติกามารยาทเมื่อลงสู่สนามตามถ้าเป็น กีฬาเทศบาลหรือว่ากีฬา เขาก็จะมีเปิดเพลงนะครับลงสู่สนามแต่ว่าเรากระชับนะครับ อ่าเลือกแดนนะครับ เป่ายิงฉุบหรือว่าเหรียญก็ได้ เอาละครับเลือกเรียบร้อยนะครับสีเขียวเลือกไปที่จะอยู่ทางขวามือของผู้บรรยายข้างสนาม สำหรับสีแดงนั้นหันหลังให้องค์พระหลวงพ่อโตโคตมะนะครับ เช็ค นะครับผู้ตัดสินจะเช็คว่าผู้รักษาประตูพร้อมไหมทั้งสองฝั่ง อ่าชูไม้ชูมือเอานะครับสีแดงจะได้ทักทายก่อนลูกนี้ตรงกรอบแต่ว่าไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูสวนกลับมาทันทีสวนกลับมาลูกนี้ออก หน่วยสอดแนมมาเบิ่งทักษะการเล่นของโรงเรียนอนุบาลวัดศรีเจริญนะครับ อนุบาลวัดศรีเจริญเกมต้านยาเสพติดด้วยแต่ว่าขณะหนึ่งก็เป็นกีฬาสีภายในซึ่งเราทำการแข่งขันเป็นประจำทุกปีนะครับแดงพุ่งเข้ามาลูกนี้ เดี๋ยวลูกนี้ไม่ได้
กันแล้วฟ้าปีสิมาจังพอกันบ่ น้องสิตาวคืนทิศประเทศ น้องบักน้องบัก